สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Timelesslove Tarot Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ random ในหัวข้อที่ว่า เขาฝากมาบอกว่านะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณนั่นเองเนาะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ไปเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ The Star Four of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีความหวังนะคะ ตาม topic เลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ หลังจากที่เขาน่าจะไปเยียวยาตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่มีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มากๆ ว่าอยากจะสร้างครอบครัวที่มันมั่นคงนะคะ เขาไม่กลัวอะไรละ เขาอยากเริ่มต้นนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด อยากจะสลัดทุกอย่าง ทิ้งไปนะคะ เขาไม่กลัวอะไรละ เป็นพลังงานที่อยากจะเริ่มต้นจริงๆ ที่อยากจะเดินหน้าต่อไปละ เนี่ยเขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ โอ้ พลังงานวันนี้ แล้วยังไงต่อ โอเค เขาจะหันหลังให้กับทุกอย่างนะคะ เขาจะเดินทาง ไปหา เขาจะเดินทางมาหา ถ้าอยู่ไกลกันเขาอยากจะไปหาคุณนะคะ คนนี้ เขามีความอยากจะละทิ้งทุกอย่าง จริงๆนั่นแหละ อยากจะหันหลังให้กับ อุปสรรคที่มันทำให้ ความสัมพันธ์นี้ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะมีคุณร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ แปดถ้วยใบนี้ เขาหันหลังให้กับสิ่งอื่นนะคะ เพื่อที่อยากจะเดินร่วมทางไปกับคุณ เขาอยากได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ 6 ดาบ 6 ถ้วย เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ เขารู้ว่ามันอาจจะผ่านไปได้ ไม่ง่าย แต่เขาอยากจะไปด้วย อยากจะมีคนร่วมทางไปด้วยกันนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากมอบความรักที่เขามีทั้งหมดให้กับคุณนะคะ นี่ค่ะ อยากย้อนกลับมา เนี่ยค่ะ แม่หมอก็พูดไม่ออกเลยนะคะ ก็ชัดเจนนะคะว่าข้อความไปในทางเดียวกัน สิ่งที่เขาฝากมาบอก เขาอยากขอคืนดีนะคะ อยากย้อนกลับมา เริ่มต้นความสัมพันธ์ ในแบบที่เคยมีความสุขต่อกันนะคะ เคลียร์อยู่นะคะ ถึงจะเป็นข้อความบอกที่มันยาวมากๆนะคะ เราก็มาดูนะคะ ว่าไพ่ มีอะไรจะแนะนำไหม ในความสัมพันธ์นี้ เฉลิมฉลอง แม้จะมีอุปสรรค แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำอะไรคุณไม่ได้ คำพูด ที่เคยทำลายกัน หรือแม้กระทั่งคำพูดของผู้คนนะคะ คนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึง สิ่งที่เขาฝากมาบอกว่า เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ เห็นไพ่จบไหมคะ นั่นแสดงว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบุคคลอื่นที่น่าจะเป็นปัญหา มีอุปสรรคมากมายนะคะ ที่ผ่านเข้ามา ทดสอบความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนเขากำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขาค่อนข้างมั่นคงนะคะ และเขามีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่ามันจะประสบความสำเร็จในสักวัน โอ้ พลังงานคนนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ หวังว่า คนที่ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้จะยิ้มได้นะคะ ต้องบอกว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขากำลังจะก้าวออกมาจากอะไรบางอย่างที่ฉุดรั้งให้เขาไม่สามารถที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้แล้วนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่พอสมควร จากสิ่งที่เขาคิดเขานึกแล้วเขาอยากจะ คือเขาฝากไพ่มาบอกนะคะ อุ๊ยพลังงานดีนะคะ ขอให้เป็น คลิปนี้เป็นของคุณทุกคนเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ โอเค เรียกว่า ใครได้ฟังก็หลับฝันดีนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ถึงแม่หมอจะพูดอึๆอักๆบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะรู้สึกว่า พลังงานดีจริงๆนะคะ ดีจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะ ภาวนาขอให้เป็นพลังงานของคนที่คุณคิดถึง ของคนที่คุณอยากจะร่วมทางไปกับเขาจนตลอดรอดฝั่งนะคะ ขอให้เป็นคนคนนั้นเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ